สบายดีได้ไหม สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮากะมาหาหยัง หาหยังอ้ายเตอร์ ขุดกะปู ได้จักโตแล้ว ยังบ่ได้จักโต เอา ไปเอาคนละอันแท้นี่ ไปถ่ายคลิปไปซื้อกะ เราไปหาขุดอยู่ไส ขี้ดินอ่อนนะฮะ มื้อนี้กะมาขุดกะปูอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะพ่อแม่พี่น้อง จักสิได้จักโตแหละ มาเบิ่งนำกัน พุ้นนางอ้ายเตอร์กำลังย่างมานำหลังพี่น้อง <laughs> ย่างมา ย่างมา ไวๆ ไวๆ ไปขุดอยู่ห้วย ดินมันจั่งอ่อน เร็วๆ เด้ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง บรรยากาศยามแลง ตะเว็นค่อยค่ำยามแลงพี่น้อง ไปกันเลย ไปขุดกะปู มาปิ้งมื้อแลง มาปิ้งจ้ำแจ่ว ใส่เบิ่งดู ว้าย ใส่ ไปใสแล้ว แม่นบ่ โอ้ย มันก็ยังอยู่นี่แหละ มันสิไปไส เจ้าหาฟ้าวแล่น แน่ บ่พ้อซ้ำ
เฮ้ย เด้ เด้
เอาอีกเลย
มันอยู่สองอัน มัน
อยู่สองโต ระวังเด้อ ระวังงูเด้อ
<laughs>
อยู่จั่งซี้แล้วเขียดเนาะ
อุ้ย นี่เด้ อ้วน ตัวนี้ตัวอ้วน
ตัวอ้วน โอ้ย เหี่ยว ใส่เบิ่งหน้า เบิ่งหน้า ว้าย เอาไว้นะ เอาไว้นะ ว้าย อีนี่ เอ้ย นี่เตยเพิ่นไปหาจักพุ่นนะ
ตัวใหญ่
เฮ้ย หักขาเด้อ ตัวใหญ่ เห็นบ่ จักได้ไผสิกินล่ะ
เฮือนบ่ได้กิน บ่ปิ้งบ่วะ
ปิ้งติ ไผสิกิน
แล้ว
ไป เบิดแล้วเตอร์ ตัวคอดเบิดแล้ว ดีบ่ นั่นเขา เวลาเขาขุดเอา เขาเอาเฟืองยัดไว้ แล้วเขียดมันก็สิมาลงจั่งซี้แหละ เฮ้ย มีอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย แม่ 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 แม่
ตัวใหญ่เลย
แม่ แม่
เบิ่งดู อีตู้ บ่ได้
แล้ว ไปเลย ไปกันเลย ไปหาหม่องใหม่ต่อ เลาะทุ่งเลาะทุ่งมื้อนี้ <laughs> ออกมาเด้อ พ้อเขียดน้อยตัวหนึ่งแล้วนี่ มันๆเลย ตามธรรมชาติบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อ้ายเตอร์ลงมาเร็วๆ เขียดน้อย ได้อีกตัวแล้ว ยังบ่ได้เลย ได้กะปูตัวหนึ่งแล้ว นี่
ปูทึก จี่มื้อแลงหอม
ปูไว้จี่มื้อแลง แล้วก็มีเขียดนำสองโต
สามสี่โต
สามสี่โต ไปขุดกะปู เอาหยัง ปูบ่
นี่เด้อ เข็บมันงอนั่นแหละจะจก
เออ อย่าฟ้าวจก ยังว่าเอ่ยนางบอกฮะ นี่เข็บมันงอซั่นแหละ ยังงูยังเงี้ยว ไป ไป
เลือดเท้านี่กะปูนี่
เอา
เอาเห็นอีก
น้ำได้ เออ เออ เออ
ใส่คุ ใส่คุ เออ
สองโต
ได้สองโตแล้ว พ้ออีกแล้วกะปูพี่น้อง
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
นี่
ปูแม่
อื้อหือ ไปปิ้งกินกับข้าวมื้อแลง
ตัวแม่
อ้ายเตอร์ เอ้า มาหาขุดกะปู
ตัวใสๆเลย
แซ่บๆ มื้อนี้แซ่บกัน หยัง
กำลังซ้อนกันนี่สองตัว
ใส่ <laughs> มันกำลังหยังเกาะ
ตัวนี้ใหญ่กว่าเนี่ย
ว่าระวังขบมือนะหั่น เอาใส่คุ ไปใส่คุ หาไอ้นางเบิ่งดู นางเบิ่งดูค่ะ
ผู้หญิงกับผู้หญิง
เออ ผู้หญิงว่านี่ค่ะ โอ้โห หมานแท้วะ คือหมานแท้อันนี้ เยี่ยม เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
อย่าบอกนะว่ามันอยู่ซ้อนกันนะ อุ้ย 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 ยังกันเนี่ย
หืม
ตาจะโดน
หยัง หยัง
อุ้ย ลูกกะปู
ลูกกะปู ฮูน้อยๆ นึงเนาะจักไง ฮูน้อยๆ นึง
จุบแก้ว เอาไว้ยังเข้ามาอยู่
ใส่ ใส่เขียดตัวใหญ่
มันเต้นเข้าพุ้นน่ะ
เอ้า มันก็ไปแล้วบัดนี้เนาะ มันก็เต้นเข้าป่าแล้วพุ้น เลาะตามทุ่งไฮ่ทุ่งนามื้อนี้ หาขุดกะปู อยู่แคมห้วยแคมหนอง ได้บ่อ้ายเตอร์ ยังบ่ได้
มีตาที่อยาก
กะปูก็เอาเด้อกะปูน่ะ
เอามากิน
เออ นั่นแหละ
อุ้ย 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 สะลก นี่ก็มีแต่หญ้าตรงนี้นะ อุ้ย มีแต่กะปูอย่างเดียวเลย เห็นมีกะปูกัน
ได้บ่สองเอื้อยน้องอันนี้ ได้จักโตแล้วนี่ <laughs> บ่ได้เลย บ่ได้เลย มีแต่อ้ายเตอร์กับน้าเผิ้งนะได้อันนี้ <laughs> เอาโลด เอื้อยคิมเอื้อยซิมยังบ่ได้จักโตเลย <laughs> ได้อยู่บ่
ใส่คอแล้ว นี่ก็ได้กะปูสะเบีย
ยังบัดนี้
เด้อ จับเอา อย่ามาจับมือเด้อ
ใส่คุ ใส่คุ ใส่เบิ่งดู โอ้ พอไปแจ่วมื้อแลง ระวังงูซะแน่ หกเลย แตกเบิด มีบ่เตอ ได้บ่
ไม่ใช่ ปูเก็บเอาดิ
หือ
ปูตาย
มีแล้วเนาะ
นี่เท้านี่ โอ้ย
<laughs> กะปูน้อย
ตัวน้อยโพดนี่
โอ้ บ่เอา บ่เอา กะปูน้อย ยังน้อยอยู่ บ่เอามัน น้อยๆ หนึ่ง
หย่ำก็ขามืออยู่นี่ จะเล่นเลยฮะ เยี่ยมแล้วสิฮะ
กบปะจัก
มันมีดอกกบเลยปะเนี่ย
งูใหญ่แท้เชียว
ไม่มีเลย
มีแต่มด
โอ้ย มด
ได้อยู่บ่ ฮะ ยังบ่ได้
ยังบ่ได้ โตได้แค่ตัวเดียว
นี่น้ำคุกนี่ นี่พี่น้อง หลายตัวอยู่นี่ ไหนเบิ่ง ไหนพี่น้อง นี่ กะปูหลายตัวเติบ สี่ห้าตัว พอได้มื้อปิ้งมื้อแลงเนาะพี่น้อง ว้าย เขียดไปแล้ว เขียดกะ เขียดพี่น้อง ไปหาเบิ่งนำกันต่อเลย สิได้อิหยังมาปิ้งอยู่บ่มื้อนี้ ถ่ายเอียงแม่ ถ่ายสั้นก็บ่ถ่ายเอียง ถ่ายคลิปลงนั่น ถ่ายคลิปก็บ่ได้แต่ว่า
อะไรสบาย อะไรสบาย
นี่ถ่ายกะปูนี่
โอ้ ตัวผู้สาวขุดกะปู โอเค ก็เพิ่น
แบบจัง
กะปูบ่ค่อย
เลิกเติบได้นี่ เคลียร์ไว้ให้ ตัวซ้ำนี่ <laughs> ตัวซ้ำนะ บักเด็ก
ใช่เลย ใช่แล้ว
นี่ ตัวซ้ำนี่พี่น้อง ขุดบักเด็ก
เอาบักเด็ก
ตัวผู้ ตัวแม่ปะ ตัวแม่อยู่ เออ ตัวผู้
ตัว เอ้ย กัดมือ
เออ ตัวผู้มันอยู่เลิกเลย ตัวแม่ตื้นอยู่
ໂຕສ່ຳນີ້ ຈີ່ນີ້ແຊບເດ້ນີ້.
กลับมาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง นี่เขากะปูมาได้หลายเติบ เบิ่งดูเถอะ นี่ ได้หลายอยู่ พอได้แจ่วแลง ไอ้เตอเมื่อยบ่เตอ บ่เมื่อย ป้ามากินจี่ปูป้าบัดนี้ป้า กินนำกันเนาะ
เจ้า